สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Leo Thutchet นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว Lego Speed Champion Gr Supra อันนี้เป็น Lego Speed Champion นะครับ รถคันนี้จะเป็นรถ Toyota Gr Supra นะครับ รหัสของเซตนี้คือ 76901 นะครับ เซตนี้จะเป็นเซต7บวกนะครับ รถคันนี้จะเป็นรถ Toyota Gr Supra นะครับ Gr ย่อมาจากอะไร Gr ย่อมาจาก Gazoo Racing นะครับ หรือ Toyota Gazoo Racing นั่นเอง ซึ่งทีมนี้นะครับเป็นทีมแข่งรถของ Toyota นะครับ ก็อย่าลืมไปเชียร์กันนะครับ อันนี้จะเป็นทางด้านหลังของกล่องนะครับ ก็จะมีเห็นเป็น เลโก้เซตนี้แบบขนาดเท่าของจริงนะครับ แล้วก็มีรถจริงนะครับ เป็น Toyota Gr Supra สีเหลืองนะครับ และอันนี้จะเป็นด้านในกล่องนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเขียนไว้เลยว่า Gr Toyota Gazoo Racing นะครับ อันนี้จะเป็นด้านบนของกล่อง มีเป็น Exclusive ก็คือล้อ Max ของเซตนี้นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นด้านซ้ายนะครับ อันนี้จะเป็นด้านขวานะครับ ตามธรรมเนียมเราก็ต้องแกะจากด้านซ้ายนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการต่อเลโก้เซตนี้เสร็จแล้วนะครับ ตัว Lego Gr Supra ทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัว minifigure กันก่อนเลยครับ ตัว minifigure นะครับจะเป็นผู้ชายนะครับ ตรงเสื้อจะมีสกรีนคำว่า GR นะครับ หรือ Gazoo Racing ข้างหลังเป็น Toyota นะครับ มีทั้งหมด 2 หน้าครับ คือมีหน้านี้นะครับ กับหน้ายิ้มแบบนี้นะครับ เราขอทำเป็นหน้านี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวผมนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย ถุงมือนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ และมีตัวที่เหมือนประแจมาให้ด้วยนะครับ ที่ขาก็จะไม่มีสกรีนอะไรนะครับ จะเป็นสีดำไปเลย แล้วก็สามารถเปลี่ยนไปใส่หมวกสีดำนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะครับ ก็สามารถเปิดแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรถกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวรถนะครับ ตัวรถนี่ทำออกมาได้สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ส่วนของไฟเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์นะครับ โลโก้ Toyota ก็จะเป็นสติกเกอร์เหมือนกัน ตรงนี้นะครับ มันจะเหมือนเป็นเครื่องยนต์นะครับ เขาก็พยายามทำให้มีหลักแอโรไดนามิกด้วยนะครับ ก็คือมันจะรีดลมมาตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวกระจกด้านหน้านะครับ เซตนี้เป็นเซตที่เจ๋งมากเลยนะครับ มีกระจกมองหลังนะครับ อันนี้จะเป็นกระจกหน้านะครับ เวลาเปิดนะครับ ก็จะได้ชิ้นกระจกมาทั้งชิ้นเลยนะครับ ก็สามารถเปิดแบบง่ายมากเลยนะครับ เวลาปิดก็แค่ใส่ไปตรงนี้นะครับ มันจะมีเป็นชิ้น2ชิ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไป ชิ้นไหนที่ไม่เคยเห็นก็จะได้มาเห็นในเซตนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นชิ้นที่เราไม่เคยเห็นนะครับ เราไม่เคยเห็นแฟลตที่มันเป็น 2x6 แบบนี้เลยนะครับ เคยเห็นแต่แฟลตที่มันเป็น 2x4 นะครับ อันนี้ก็เป็นเซตที่เจ๋งมากเลยนะครับ ข้างหลังนะครับ คุณสามารถเปิดตรงนี้ได้นะครับ แต่เราขอแนะนำว่าอย่าเปิดเลยครับ เพราะว่าถ้าเปิดมันจะทำให้ตัวตรงนี้มันหลุดนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะหลุดด้วยครับ อันนี้จะเป็น part ด้านหลังนะครับ จะมีสติกเกอร์ Supra นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Toyota ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเป็นโลโก้ GR ตรงนี้ด้วยนะครับ ไฟก็เป็นไฟสีแดงนะครับ ทำมาได้สวยมากเลยนะครับ แล้วก็มีเป็นตัวอันนี้เราไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ แล้วก็มีท่อเสียงทั้งหมด2ท่อนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับ จะมีกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็มีตัวสติกเกอร์อันนี้นะครับ เราไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ ก็มีตรงนี้อีกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น part ด้านในของรถคันนี้นะครับ ก็จะมีเป็นพวงมาลัยนะครับ แล้วก็เบาะแบบทรงสปอร์ตนะครับ ก็จะเป็นเบาะสีแดงนะครับ เอาหัวไปวางตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านในนะครับ สามารถใส่ minifigure ได้ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูนะครับ เราก็จะใส่เป็นตัวที่ให้มากับเซตเลยนะครับ ทำผมแบบนี้แล้วขับรถสปอร์ตแบบนี้มันก็คงไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องใส่หมวกกันน็อกลงไปเลย เพื่อความหล่อเท่ เหล่ท่อแห่ ใส่ลงไป นี่เท่ไหมล่ะครับ แค่นี้ว่าเท่แล้ว ใส่หลังคาต้องเท่กว่าเดิม นี่ เท่เลยครับ ก็จะเห็นเป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เอามารองรับตัวหลังคานะครับ เราก็ใส่ลงไป เรามาดูด้านล่างกันบ้าง ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวด้านล่างนะครับ อันนี้ก็ ทำมาได้ดีมากเลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวล้อนะครับ แล้วก็มีเป็น ข้างล่างแบบนี้เลยนะครับ เราจะให้ดูอะไรหน่อยนะครับ ตัวล้อแม็กซ์นะครับ อันนี้นะครับเป็นล้อแม็กซ์ที่เลโก้เป็น Exclusive เฉพาะเซตนี้เลยนะครับ ถ้าคุณไม่ชอบล้อแม็กซ์ Exclusive ของเลโก้คุณก็สามารถที่จะใส่ล้อแม็กซ์ที่เลโก้ให้มาเป็นรูปดาวแบบนี้ได้ โอ้เท่ไหมล่ะครับ สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ เลโก้ก็ให้แบบนี้มาทั้งหมด 4 อันนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลย ตรงนี้นะครับ บริเวณสเกิร์ตก็ทำมาได้ดีมากเลยนะครับ ก็มีสปอยเลอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เรามาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ ขออนุญาตเอา minifigure ออกมาก่อนนะครับ เซตนี้นะครับมันก็ค่อนข้างที่จะไหลนะครับ อันนี้โต๊ะ Leo เรียบนะครับ เหมือนล้อมันลื่นมากเลยนะครับ เนี่ยนะครับล้อมันค่อนข้างที่จะลื่นนะครับ เดี๋ยวเราขอเอาไอ้ตัวนี้มากั้นล้อไว้ก่อนครับ เซตนี้นะครับเลโก้ก็ได้ทำออกมาเป็น life size จริงๆเลยนะครับ ใช้ชิ้นส่วน เป็นเลโก้นะครับ เสร็จแล้วครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น Lego Gr Supra ของเรา นะครับ Lego Gazoo Racing Supra เซตนี้นะครับเราจะสรุปให้ฟังนะครับ เซตนี้นะครับเราให้ 9.5 เต็ม 10 นะครับ minifigure นะครับทำออกมาได้ดีนะครับทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ minifigure แล้วก็มีหมวกมาให้ด้วยนะครับ แต่ที่ Leo หักไป 0.5 คะแนน เพราะว่า Leo คิดว่าเลโก้นะครับเขาควรจะเปลี่ยน part ที่มันเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะครับ เป็นสกรีนแทนนะครับ แบบไม่ต้องให้ คนต่อมาติดสติกเกอร์นะครับ เพราะว่า ก็จะเห็นนะครับว่า Leo ก็ติดไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องมา แก้ไข อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ในเซตนี้นะครับ part ที่มันเป็นสติกเกอร์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วสติกเกอร์แต่ละชิ้นมันก็ค่อนข้างที่จะเล็ก มันก็จะติดมือนะครับ แล้วก็เซตนี้ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ สเกล อะไรก็สเกล minifigure นะครับ แล้วก็เหมือนของจริง detail เก็บรายละเอียดได้ดีมากเลยนะครับ นี่นะครับก็ Speed Champion คันนี้นะครับ เราลองเอาไปวางในเมืองนะครับ ก็สามารถฟิตกับถนนได้เลยนะครับ แต่มันก็ค่อนข้างที่จะเต็มนะครับ ถ้าเป็น Lego City ก็เล็กไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับรถตำรวจที่ขนาดน่าจะเท่าๆกันนะครับ โอ้โห รถตำรวจที่ว่าใหญ่แล้ว ยังเล็กกว่าคันนี้เลยครับ ก็ถ้าสเกลแบบนี้นะครับ ก็เราลองมาเทียบกับคันนี้ดูสิ โอ้ ก็พอๆกันเลยนะครับ Lego Speed Champion ที่มันเป็นรถแบบสปอร์ตนะครับ ยังใหญ่พอๆกับ Lego City ที่มันเป็นรถบรรทุกเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเซตนี้นะครับเป็น Speed Champion ก็เหมาะสำหรับการเอาไปตั้งโชว์หรือ display มากกว่าการที่จะเอามาใส่ในเมืองนะครับ ก็เซตนี้ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะครับ ก็หนักอยู่นะครับ ก็ถ้าใครอยากซื้อเซตนี้นะครับ ก็เผื่อเวลาไว้หน่อยก็ดีนะครับ เซตนี้นะครับไม่ต่อนานไปแล้วก็ไม่ต่อเร็วไปนะครับ เวลากำลังพอดีพอดีนะครับ ก็ใครที่อยากมาต่อเลโก้แบบ จริงจังหรือแบบเล่นๆมือสมัครเล่นก็สามารถมาต่อเซตนี้ได้เลยนะครับ ไม่ยากไปนะครับ เด็ก 7 ขวบก็สามารถต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าเซตนี้มัน7บวกนะครับ แต่ก็ คนที่คุ้นชินกับเลโก้อยู่แล้ว 7 ขวบก็ต่อได้สบายนะครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่คุ้นชินกับเลโก้ก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ Leo Thutchet ก็ขอลาไปก่อนครับ แล้วอยากให้เรารีวิวอะไรอีกก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย ก็สำหรับวันนี้ Leo Thutchet ก็ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ